สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamu Channel นะครับสำหรับวันนี้มีพระมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งองค์นะครับ ก็คือพระปิดตาแช่น้ำมนต์จัมโบ้เอเมตตามหานิยม รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ออกในปี 2539 พระปิดตานะครับถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับในปัจจุบันนะครับ อย่างพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ได้รับความนิยมมากแล้วก็ราคาสูงนะครับในปัจจุบัน ผมจะให้ดูพระปิดตาของวัดบวรรุ่นนี้นะครับ พระปิดตารุ่นนี้นะครับ เป็นพระปิดตาที่เป็นรุ่นแช่น้ำมนต์นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ จะหมุนให้ดูช้าๆนะครับ จะมีการปั๊มตายางไว้ข้างหลังด้วยนะครับ รุ่นนี้มีทั้งแบบแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์นะครับ ผมจะหมุนให้ดูนะครับ คือความเชื่อเรื่องพระปิดตานะครับ จะได้รับความเชื่อนะครับ ว่าการที่มีพระปิดตานะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดโชคลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พระปิดตาก็เลยได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ ยิ่งในหมู่ชาวจีนนะครับ ก็เก็บพระปิดตานะครับ ยิ่งเป็นของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีเนี่ย ก็จะเก็บไว้เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีราคาสูง อย่างที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆนะครับ ฟังใน EP ก่อนๆนะครับว่าในเรื่องของพระปิดตา ในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ชาวจีนนิยมเช่าหากันค่อนข้างมากนะครับ ที่เคยแนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่า การเช่าหาพระของชาวจีนเนี่ยเขาก็จะต้องการใบรับประกันนะครับ หรือว่าบัตรรับรองพระเครื่องนะครับ อย่างที่เราเคยพูดไปในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ในหลาย ๆ EP มาแล้ว ซึ่งจริง ๆ ถ้าเราเคยไปพันทิพย์งามวงวานนะครับ อย่าง EP ก่อนๆก็เคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าจะมีชาวจีนเป็นจำนวนมากนะครับ มาเช่าพระนะครับ ซึ่งจริงๆในเรื่องของความนับถือนะครับ ความเชื่อมั่นเนี่ยเขาก็มองเป็นสองส่วนนะครับ ว่าส่วนหนึ่งเขาก็มองในเรื่องของพุทธคุณนะครับ มองในเรื่องของการค้าขายนะครับ เรื่องของโชคลาภอีกส่วนหนึ่งเขาก็มองในเรื่องของความก้าวหน้าในอนาคตนะครับ ในเรื่องของ การเติบโตนะครับในเรื่องของรายได้ในการลงทุน นะครับ หลายๆ EP ผมก็พยายามพูดนะครับว่าการเก็บพระก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามูลค่าก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ในส่วนของพระควัมปตินะครับหรือว่าพระควัมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพระปิดตาที่เรารู้จักกันดี พุทธคุณนะครับก็จะเด่นทางด้านโชคลาภนะครับเมตตามหานิยม ค้าขายนะครับซึ่งเอาง่ายๆเลยก็ถือว่ามีพุทธคุณรอบด้าน พระปิดตาองค์นี้นะครับผ่านการแช่น้ำมนต์นะครับถือว่าเป็นรุ่นแช่น้ำมนต์ ของวัดบวรนะครับ จะหมุนให้ดูด้านหลังอีกครั้งนะครับ จะมีการปั๊มนะครับ ตรายางนะครับซึ่งก็เป็น เอาง่ายๆคือเป็นลายเซ็นของสมเด็จพระสังฆราชนะครับองค์ที่แล้วด้วย นะครับ ด้านล่างนะครับจะมีการ ปั๊มตัวเลขเอาไว้ นะครับ เป็นโค้ดนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับซึ่งถือว่า เป็นพระที่มี เนื้อหานะครับมีมวลสารดีนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่า ทุกๆคนนะครับ ก็ รู้ถึงพุทธคุณนะครับของ พระปิดตาเป็นอย่างดี นะครับ ผมจะเอียงให้ดูนิดนึงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์นี้ พอแช่น้ำมนต์นะครับก็จะมีลักษณะของ พระของการเป็นขุยๆอยู่บ้างนะครับ ก็จะให้ดู ช้าๆนะฮะ อันนี้ก็เป็น พระที่มีความสวยงามนะครับรุ่นหนึ่งนะครับและผมก็ อยากจะ เล่านะครับให้ฟังต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย พระควัมปตินะครับ แม้กระทั่ง หลายๆท่านก็อาจจะเรียกว่าพระสังกัจจายนะครับหรือว่าพระปิดตาเนี่ย ถือว่าเป็น สุดยอดนะครับ ของพระทางด้านโชคลาภเมตตามหานิยม นะครับสังเกตจากการปิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้า เป็นพระปิดตาที่ เราจะเห็นกัน ก็มักจะปิดทั้งหูนะครับ ปิดตาปิดปากปิดจมูกปิดทวารนะครับ แล้วเนี่ยได้ พุทธคุณด้วยความเชื่อคนก็อยากจะ หามานะครับ เก็บไว้ในครอบครองนะครับ จริงๆแล้ว ถ้ามีกำลังนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็ จะขยับนะครับไป เช่าหานะครับ พระปิดตาที่โด่งดังที่สุดนะครับ ในขณะนี้ก็คือพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคา สูงมากนะครับ ไปไกลมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระปิดตาที่เราพอจะหาได้นะครับ อย่างพระปิดตาของวัดบวรนะครับ ซึ่งวัดบวรเองเนี่ยก็ได้สร้างพระปิดตาหลายรุ่นด้วยกันนะครับ แล้วก็มี พิธีในการปลุกเสกนะครับ ที่ผมเชื่อว่าเข้มขลัง นะครับสามารถใช้แทนกันได้กับพระปิดตาที่ราคาสูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะ ฝาก พระปิดตาองค์นี้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ ซึ่งในตอนท้ายคลิปผมจะฝากลิงก์ไลน์เอาไว้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ วิธีดูพระปิดตานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย องค์นี้ผ่านการแช่น้ำมนต์มานะครับ ก็จะ มีลักษณะของ การหลุดล่อนบ้างนะครับ แต่ให้ดูนะครับ ให้สังเกตตรง นิ้วนะครับ นิ้วของพระปิดตานะครับ จริงๆแล้วสามารถสังเกตได้เกือบทุกรุ่นนะครับ ที่ เราจะเช่าหานะครับ นิ้วจะติดคมชัด นะครับ แม้กระทั่งวิธีการสังเกตพระปิดตา ของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ ก็นำไปสังเกตพิมพ์ให้ดี ผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราช่อง Hamu Channel ด้วยนะครับ จะได้มีพระดีๆสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ